สากลโอเค หนักเท่าไหร่ หกสิบกิโล หกสิบ มีใครไม่หกสิบกิโล เอาใช่ไหม หกสิบโอเคมามามา ใส่นวม ไอ้แทนว่างอยู่ก็ใส่นวม มานี่มานี่มานี่
<laughs> มันเหี้ยอะไร
ระแวงมาไหมเนี่ยไม่เหรอ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ อะไรอย่างมานี่มานี่มานี่ สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะครับผมตอนนี้ก็จัดสแปร์เล็กที่มหาชัยนะครับขอบคุณสถานที่บิ๊กบอสมวยไทยอ่ายิมแอนด์ฟิตเนสนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับใครจะมาเรียนมวยก็มาได้ตอนนี้เลยโอเคแต่คู่นี้นะครับนี่เป็นเด็กถิ่นทั้งคู่ปะเนี่ยใช่ไหมนี่ชื่ออะไร
ชื่อฟิวครับ
ชื่อฟิวอยู่ไหน
อยู่ซอยประปาบางยะแพรกครับ
โอเคเด็กมหาชัยนะโอเคนี่ชื่ออะไร ฮะ เดี่ยวนะครับก็มหาชัยเหมือนกัน โอเคกติกาสากลนะต่อยอย่างเดียวนะไม่ตอกไม่เข่าไม่หัวมงโอเคไม่กัดไข่กันไม่อะไรโอเคเอาชนนวมสามนาที ยก
เจ็บขาเจ็บขาเลยกู
โคตรเดือดเลย เดือดสุดแล้วไม่ได้วันนี้ เอาหายยัง ได้ไหม ได้เอาก่อนได้ป่ะ ไหม เอาโอเคมา เอาโอเคมามานี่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 ใจเย็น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 เลยเอามาดิโอเคเอา
หนึ่งผ่านหนึ่งผ่าน ไปหนึ่งผ่านแล้วหนึ่งผ่านแล้ว
หนึ่งนาทีแล้วเอาเหลือสองนาทีเอาชก เดินตามเกมด้วยแทนตามเกมด้วยนะโอเคมา ไปไหมฮะ ไม่ไหวโอเคไหวไหวไหว
พี่ครับ พี่ครับเมื่อกี้ผมต้อยใครครับเมื่อกี้ผมต้อยใคร
อ้าวลืม ลืมคน จำไม่ได้ว่าต่อยใครด้วย ต่อยใครจำไม่ได้เลยพี่ จำไม่ได้ต่อยใครด้วย
ถ่ายรูปด้วย
ได้ได้ได้
ผมเองใช่ไหม
เออพี่เท่าไหร่ใครก็ได้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เหมือนรักพี่พีชเลย
เรากระทืบกัน
หนึ่งสอง ผม
เต้นตามเมียอยู่ไงผมเล่นมาต่อย
<laughs>